วันนี้นะครับมาทานข้าวกับเมียนะครับเมียไม่ใช่คนนี้นะนี่ส่งของมาแล้วเนี่ยเมียกู เมีย
เข้าวงการบันเทิงได้ก็เพราะเขานะเขาพาผมไปประกวดมิสเตอร์
โอ้นี่คืออีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังประสบความสำเร็จของคุณนิกกี้นะ
บางครั้งอะ
ไหนคุณนิกกี้เล่าสิครับว่าไปรู้จักกับคุณพังได้ยังไง
แล้วเราก็แบบไอ้เหี้ยผมหันไปเจอเขามองกูอยู่นะแล้วเขาก็แก้เขินน่ะ ไม่มีอะไรเนาะมีสบู่เปล่ามีสบู่เปล่า
สวัสดีครับ FC ทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่ channel mousenatcha นะครับวันนี้นะครับมาทานข้าวกับเมียนะครับเมียไม่ใช่คนนี้นะนี่ส่งของมาแล้วเนี่ยเมียกู เมียผมจะแนะนำ FC ให้ทุกคนรู้จักนะครับนี่คือเมียคนแรกนะครับ
ขอบคุณครับพี่นะ ครับและนี่คือลูกค้าคนที่แรก
ของผมนะครับแล้วก็เมียคนแรกของคุณนิกกี้นะครับนี่คือพี่พังนะแต่ก่อนนี่คือผมตัวติดกับแกเลยนะติดเป็นตังเมนะนี่คุณพังนี่คือผมกับคุณนิกกี้นี่คือไม่ได้เจอกันมานานแล้วตั้งแต่พี่แกแต่งงานนี่ก็คือไม่ได้เจอกันเลย
ครับ ครับ นี่คือพี่พังเป็นพี่ที่ดูแลอุปถัมภ์นิกกี้เมาส์เลยเด็กๆสมัยก่อนผมเข้าวงการบันเทิงเลยพ่อแม่ไปเลี้ยงจะมีเขาเนี่ยที่คอยเลี้ยงเรา
นี่คือเขาขับพาเราไปเที่ยวนะแต่ก่อนนี่คือเราแบบจะไปเที่ยวนี่คือเราต้องนั่งรถเมล์ไปนะไม่มีเงินนั่งแท็กซี่นะต้องมีพี่พังนี่แหละพาเราไปกินข้าวที่ห้างกินฟูจิมื้อแรกๆนี่ก็กินกับพี่พังนะอันนี้นี่คือเป็น Lady Butcher เขาจัดกับอะไรนะคุณนิกกี้
ไม่อันนี้คืองานแบบว่าเป็นงานอีเวนต์ที่ Lady Butcher เนี่ยเอามา X กับ คุณเชฟผมอ่านชื่อฟัง
เป็นเชฟมิชลินเลยนะ
เชฟระดับมิชลินที่น้องลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ยเขามาไทยอ่ะแล้วเขาก็มากินที่นี่
มากินที่นี่เลย
ใช่เป็นแบบชื่องานว่า Mr. and Mrs. Chef วันนี้เขาก็จะจัดเป็นคอร์สเป็นอาหารพร้อมกับเครื่องดื่มในแต่ละเมนู
เป็นไงคุณพังกินเมนูแรกไปอร่อยไหม
เชฟอร่อย
สดนะ
สดมาก
นี่นะครับนี่คือ
ไม่ลูกเลย
โอ
ไม่กินเลย้พี่
เขาเรียกว่าหอยนางรมอ่ะหนูเคยกินไหมไม่เคยกินแล้วนะแล้วเนี่ยกินที่นี่ที่แรกเลยมิชลินเลยนะลูก นี่อร่อยไหมเหรออร่อยเลยเหรอกินได้เลยใช่ไหม ข้างล่างเป็นเนื้อวากิว เมื่อกี้ถามว่ามีน้ำเปล่าไหมเขาบอกไม่มีน้ำเปล่าแต่มีเป็นน้ำเปล่าที่แบบ
มันคือน้ำเปล่าที่ขวดเป็นไวน์ ขวดแพงๆ
300-400วันนี้ที่เรามากินก็จะเป็นอาหารแบบที่เขาจัดเป็นคอร์สนะ
เพราะว่าเป็น
อันนี้ก็จะเป็นเมนูแรกเดี๋ยวจะมีเมนูมา
แพลตฟอร์ม แก๊สออเดย์
เยอะมากทุกคน ไหนคุณนิกกี้เล่าสิครับว่าไปรู้จักกับคุณพังได้ยังไง
ไปรู้จักคุณพังเนี่ยเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยไปฟิตเนสแล้วเราไปอาบน้ำที่สปอร์ตซิตี้แล้วจังหวะที่ผมอาบน้ำเนี่ยผมก็เหี้ยเหมือนใครแอบมองกูอะ
โอ้ย
อะไรเงี้ย
อีดอก
กูก็แก้ผ้าอยู่ไงแล้วเราก็แบบไอ้เหี้ยหันไปเจอเขามองกูอยู่ไงแล้วเขาก็แก้เขินน่ะไม่มีอะไรเนาะมีสบู่เปล่ามีสบู่เปล่า เข้าวงการบันเทิงได้ก็เพราะเขานะเขาพาผมไปประกวดนะ
ใช่
มึงเชื่อไหมว่าตอนที่กูได้รางวัลนะพี่พังร้องไห้เลยนะ
ใช่คืออยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
เขาพาผมไปแคส
ไม่ตอนที่คุณได้ไอ้พรีเซนเตอร์มอไซค์อะครั้งแรกอะในชีวิตอะเขาก็พาไปนะ
ไอ้นี่แล้วก็สมัยก่อนนะคือผมเงินไม่มี
อืม
เขาก็อยากให้ผมอะ ได้มีเงินแล้วก็อยู่กับโลกกับรอยเขาก็พาผมไป cast โฆษณา
โอ้นี่คืออีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังประสบความสำเร็จของคุณนิกกี้นะ
บางครั้งอะสมัยกูโดนคนต่อยอะพี่พังซื้อยาให้กูกินนะ
เหรอ
อะไรพี่พังนี่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกับคุณนิกกี้เนี่ยก็รู้จักคุณพังเนี่ยมาก่อนประกวดนัชชี่นะ
เฮ้ยไม่หลัง
ก่อน
อ๋อหลังเหรอ
ตอนนั้นมันเป็นเด็กดัชชี่แล้ว
อ๋อใช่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 ตอนผมอายุประมาณ15
เออมันเป็นเด็ก
56ก็รู้จักกันมา15 ปีแล้วนะ
รู้จัก
15 ปีแล้วนะครับ
ไม่คุณพังเมื่อก่อนจริงนะพี่จะพาผมไป cast โฆษณาแต่กู cast ไม่ได้เพราะผมทำว่าผมปวดหัวเพราะโดนต่อยจริงป่ะ
จริง
เคี้ยวข้าวไม่ได้ พี่พังเนี่ยเป็นคนแบบซื้อยาให้กูพากูไปกินข้าวแล้วแบบว่าเคี้ยวหน่อยสิยังเจ็บหัวไหมเอาจริงๆ
เหรออย่างนั้นเลยเหรอ
จริงๆแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ผมมาห่างกับเขาไปแล้วเพิ่งเจอนี่แหละ
แกดูแลดีนะ ไอจุดนี้แหละกูอยากฟัง เฮ้ย
ถ้าไม่จริงนะขอให้สปอนไม่เข้า
ไม่เมาเพราะว่าเขาดูแลเรามานานจนถึงเขาอาจจะคิดว่าเขาว่าหมดเงินค่าฟูจิกับกู
อืม
ไปเกือบหมื่นละเขาก็เลยมีวันหนึ่ง
ไม่ มันถึงเวลานะมันถึงเวลาที่ว่ามึงต้องเลี้ยง
นี่
ถึงเวลาแล้ว
แล้ว
ไม่
ก็คือมะม่วงมันเริ่มสุกงอมแล้ว
เขานี่ฉันจะไปหัวหินนะ
อืม
ไป ชวนกูไปหัวหินแล้วตอนนั้นผมอายุ15 16ไง
กลัวเด็
กูก็โอ้โห เขาต้อง
ใช่ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยเขาต้องระเบิดถังกูแน่
<laughs> เออ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เออแต่พี่พังหน้าพี่ไม่แก่ขึ้นเลยนะพี่พัง
แก่มาก
ไม่หน้าพี่ไม่แก่ขึ้นเลย
เอามึงลองถามพี่ซีเลยว่าให้ทายว่าพี่พังอายุเท่าไหร่
ให้ทายเล่นๆอย่างเงี้ยแกอายุเท่าไหร่เนี่ยดูดิ
ไม่บอก
หล่อมากนะ
พี่พังหล่อมาก
ก้อยก็น่ารัก
แกหล่อมากนะจริงๆแล้วคือตอนแรกที่ผมเห็นแกนี่คือแบบแกแบบเป็นคนแบบฮ่องกงอ่ะ
ตอนนั้นใช่
หน้าเหมือนเฉินกวนซีอย่างนั้นอ่ะ ที่กูเรียกว่าเนี่ยเฉินกวนตีนอันเนี้ยเฉินกวนตีน
พี่พังถามจริงเมื่อก่อนรักไอ้เมาส์มากพี่พังอะ
แกรักกู
รักไอ้เมาส์รักไอ้เมาส์มากรักแบบรักแบบโคตรๆเลย
แกรักกูแต่ก่อนอ่ะ แกเคยจะทะเลาะกับสังกัดกูด้วยนะ
เมื่อก่อนมันจะมีแบงไง
เคยทะเลาะนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้เลิกคบพัง <laughs> ให้เลิกคบพัง
สมัยก่อนอะอยู่ BOY เขาก็ BOY แล้วก็คุณพังอะเขาก็รักไอ้เมาส์เขาก็ตามไอ้เมาส์ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็สมัยก่อน
อ่า
คุณจะมีแบนไอ้เมาส์
ใช่ใช่
ไม่จริงนะ
แล้วไอ้เอาไงเมาส์ยังหล่อเหมือนตอนเด็กไหมทุกวันนี้
อ่านี่
เมาส์ตัวนี้ยังหล่อเหมือนตอนเด็ก
รอดูดี
นี่คือก่อนผมบานี่คือกูแต่งหน้ามาเลยนะเพื่อไปเจอคุณพังนะเอ้าไม่ได้สิกูไม่ได้เจอกันมา10
เพราะอะไร
กว่าปี
เว้ย
โดนด่าว่าแก่เฮีย
นี่ไม่เจอไอ้เมาส์กี่ปี
เกิน5 ปี
อ๋อเหรอ
นานมากแล้ว
ทำไมไม่เจอกันเลยวะไม่นัดอะไรเลย
ไม่เจอเลยแต่ว่าคุณพังอะเจอแต่กับคุณนิกกี้
เพราะอะไรอ่ะ
อยู่นี่
เจอบ่อยกินข้าวบ่อย
ไม่คือผมอะคุยกับพี่พังแล้วว่าจะนัดเจอผมเรานัดเจอกันเป็น10 รอบแล้วนะแต่แม่งไม่ได้เจอสักที
ใช่ใช่ใช่
เพราะอะไร
เดี๋ยววันเนี้ยได้เจอคุณนิกกี้พามากินข้าว
แล้วน้องก้อยเป็นคนบอกผมเองนะว่าให้ชวนพี่พังมากินข้าวกับเรา
อ๋อ
น้องก้อยเป็นคนพูดเอง
เพราะว่าเขารู้ว่ามันไม่ได้เจอกันนานแล้วไง
เพราะตอนแรกอะกลัวลืมชื่อเขาไปแล้วไอ้สาร ลืมไปแล้วจนก้อยบอกว่าเธอชวนพี่พังสิ
เพราะว่าน้องก้อยก็ชอบพี่พังนะเจอครั้งแรกก็ชอบ
ไม่อาจจะเพราะว่าก้อยจำได้ว่าไอ้นิกติดหนี้พนันอยู่
ไม่ใช่เพราะว่า
หมูหันหมูหัน
เดี๋ยวพาไปกิน
หมูหัน
ร้านหม่อมกระแดง
อ๋อเออ
เขาอยากกินร้านกระแดงแล้วก็
อืม
ไม่ใช่ที่ให้มาเพราะว่าวันนี้เขาชวนมากินข้าวซึ่งจริงๆราคาประมาณ10,000
อืม
กว่าบาท
เฮ้ยนี่โหแล้ว10,000 กว่าบาทเลย
ไม่ทั้งหมดนะทั้งหมดรวมอาหารด้วยคุณต้องเชิญคนที่มีปัญญาจ่ายมา
อะไรเนี่ย
ไม่ก็คือจ่ายทั้งหมดไง
คุณเลี้ยงอ๋อกูเลี้ยง
จ่ายทั้งหมดไง
เอาว่าตอนเด็กเลี้ยงได้ทำไมตอนโตเลี้ยงไม่ได้
เอาไอ้ที่เลิกอะจับกลับบ้าน
เจอกันอีกแล้วนะฮะขอบคุณนิกกี้มากๆที่ไปที่ร้านเตี๋ยวเต็มตีนนะครับลูกค้าเพียบมากเลยฮะเดี๋ยวให้มาเมาส์มาอีกนะฮะเมาส์มาก็แขกจะเต็มร้านนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือ
ที่รักหน้าเด็กลงเยอะเลย
เมนูไม่ทันผมหรอกผมจะจบคอร์สอยู่แล้ว
ระหว่างที่เรามานั่งกินข้าวกันน้องไนล่าอยู่ที่บ้านนะครับอันนี้เป็นวิดีโอกล้องวงจรปิดที่บ้านคุณนิกกี้
ใช่
เขานั่งอยู่อย่างเงี้ย
นั่งรอ
เห็นไหมคุณเห็นไหม นั่งหน้าประตูด้วยนะ
ใช่นั่งรอ
รอว่าพ่อแม่จะกลับมายัง
ใช่
โอ้เรานั่งเฉยๆแล้วมองประตูตลอดด้วยนะ
ใช่ใช่ ไม่แดกนะคุณ
อร่อยไหม
ถูกปะ
ถูกแต่ว่า
อร่อยไหมอาจารย์ อาจารย์ชอบกินไหมพวกนี้ ถูกกับแสงโสมมากกว่า
ตัวของเทวะ
<laughs> นี่ แต่คือไวน์แดงนี่คือน่าจะเหมาะกับกินกับเนื้อนะใช่ไหม
เนื้อมาแล้วแต่นุ่มมาก
เพราะว่าเขาเสิร์ฟพร้อมกับเนื้อนี่คือสิ่งที่เรารอคอยนะ
ชิมเลย นุ่มมาก เอาส้อมจิ้มไปเลยจะรู้ว่านุ่มมากโอ้โหนุ่มมากนี่แบบหั่นไม่ได้กดแรงกันนะเนี่ย
หั่นเนื้อ หั่นผักแล้วก็ว่าไปสิหั่นมัน <laughs> นะสิ่งที่รอคอย
โอ้
กินกับไวน์กินกับไวน์
พี่พังนุ่มมาก
จริงเหรอโอเค แต่ไวน์มันแก้วใหญ่กว่าหน้ามึงอีกนะแก้วใหญ่มาก
หน้ากูเล็ก
เอออ๋อโอเค
เฮีย อยากให้แก้วเล็กกว่านี้ไหมล่ะ
<laughs> อยาก
เอาหน้ามาเลย กูตีให้
กูอยู่ไกลไปเอาหน้าคนข้างๆได้ไหมล่ะ <laughs>
ตายแล้วกูพูดให้
ไม่กูไปถ่ายมึงกินเฉยๆ เก็บกินอ่ะเคี้ยวๆไปอ่ะ นะชิมคำนึง นะ <laughs> แล้วพอดูนะตอนกูกดปิดแล้วมันจะกินนะอ่ะกดปิดละ กิน
นอกจากที่เรารับประทานอาหารข้างบนเมื่อกี้แล้วนะอย่างอร่อยแล้วเขายังมีบาร์ข้างล่างด้วยนะทุกคนแล้วก็มีการ์ดให้เลือกด้วยว่า นี่จะเอาความเมาระดับไหนเหรออารมณ์อ่ะ
มาไอ้นี่มันเป็นอารมณ์แบบคุณอยู่ในอารมณ์ไหนอารมณ์ sad
แล้วเขาก็จะจัดให้เหรอ
อารมณ์ว้าว
ถ้า sad นี่มันคงเข้มมากปะ
ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าว้าว happy มีอารมณ์เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเราสามารถเลือกได้เลยคนเก่งอยู่ใน mood ไหนลูก
อ้วนมีไหม
mood อ้วนคือไม่ต้องแดกลูก
เจ๋งมากนะครับที่นี่นะครับ
Character ของกันเนาะ
เรามาสั่งแบบว่าเครื่องดื่มแล้วก็สั่งตาม mood เรามีให้ติ๊กด้วย
คุณสั่ง mood ไหน
ผมเลือก Wonderful Day Male Whiskey Yuzu แล้วก็ Awesome
อาจารย์พังอ่ะ
อาจารย์พันจะเลือก Transgender มีไหม
Happy
Transgender
happy
Happy Happy
happy
ยูสุ refreshing
คนเก่งเอาอะไรลูก
บอยเลือก
เรา
ได้นะครับ
ปอยจะเต้นละ
refreshing แล้วกัน refreshing แล้วกัน
เนี่ย
How do you feel about your drink อันนี้คือรอเรากินก่อนรอเราทานเสร็จก่อน อันนี้กี้ชิมอ่ะ
ชิมไหม
อร่อย แต่ว่ามันหวาน หวานไป
หวานเนาะ
อันนี้อร่อยกว่า อันนี้เป็นยูสุ ชอบอันนี้มากกว่า